ท่านผู้ชมครับ การเคลื่อนย้ายกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย-ดาร์ฟูร์ นับเป็นการส่งกำลังบำรุงที่ไกลที่สุดเท่าที่กองทัพไทยเคยปฏิบัติมา ดังนั้นจึงต้องมีการวางแผนและการจัดระบบที่ดี ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถของกองทัพไทยในระดับสากลครับ
การปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย-ดาร์ฟูร์ นับเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของกองทัพไทยในการดำเนินบทบาททางทหารในเวทีโลกและนับเป็นปฏิบัติการด้วยกำลังผสมขนาดใหญ่พร้อมยานเกราะ ภายนอกระยะการส่งกำลังบำรุงของไทย ซึ่งนับเป็นระยะทางที่ไกลที่สุดเท่าที่กองทัพไทยเคยปฏิบัติมา ดังนั้นการเคลื่อนย้ายกำลังพลและยุทโธปกรณ์จึงต้องมีการวางแผนและจัดระบบที่ดี โดยกำลังพลชุดที่ 1 จำนวน 409 นายประกอบด้วยส่วนสำคัญคือส่วนบังคับบัญชาส่วนส่งกำลังบำรุงและหน่วยทหารช่างที่จะต้องไปสับเปลี่ยนกำลังกับกองร้อยรวันด้าในเมืองมุกจ้าเพื่อเข้ารับมอบการควบคุมค่ายยุทโธปกรณ์ จัดตั้งอาคารสำนักงานและขยายฐานที่เมืองนายาลา โดยจะออกเดินทางเข้าปฏิบัติการในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ หรือเมื่อยุทโธปกรณ์ไม่น้อยกว่า 80% เดินทางถึงพื้นที่ปฏิบัติการ ส่วนกำลังพลชุดที่ 2 จำนวน 400 นายจะออกเดินทางเข้าพื้นที่ปฏิบัติการในช่วงต้นเดือนมกราคมพุทธศักราช 2554 หรือเมื่อการดำเนินการขยายค่ายพักณเมืองมุกจ้าใกล้แล้วเสร็จ และเมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมายุทโธปกรณ์และกำลังพลชุดกำกับดูแลยุทโธปกรณ์ของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย-ดาร์ฟูร์ได้ออกเดินทางจากท่าเรือจุดเสม็ดจังหวัดชลบุรีไปยังพื้นที่ของกองพันไทยณเมืองมุกจ้า
การเคลื่อนย้ายกำลังเข้าปฏิบัติการ ซึ่งจะเริ่มต้นด้วยการขนย้ายยุทโธปกรณ์
ซึ่งประกอบด้วยยานพาหนะจำนวน 174 คันและสิ่งอุปกรณ์ในสายอื่นๆบรรจุในตู้คอนเทนเนอร์จำนวน 179 ตู้ โดยมีกำลังพลชุดกำกับดูแลยุทโธปกรณ์ของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย-ดาร์ฟูร์จำนวน 3 นายควบคุมและกำกับดูแลยุทโธปกรณ์ของกองกำลังตั้งแต่เคลื่อนย้ายออกจากประเทศไทยจนถึงที่ตั้งพันรอไทยให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ซึ่งนับเป็นภารกิจสำคัญที่ต้องมีความรับผิดชอบสูงยิ่ง